<laughs> เย้
เอ๊
สวัสดีทุกคนเลยโอ้ยวันนี้เพิ่งสอนคลาสสมาธิจูนเลย
จูนช็อต
จูนซอสแพงไหม
แพงมาก
ไพศาลต้องพูดคำนี้ว่าโอ้โห
แพงมาก
ที่เคยเรียนกันมาหรือที่เคยรับกันมาทั้งชีวิตนะที่นี่เขาเรียกว่าครบวงจร
ครบวงจร
สวรรค์ครบวงจร
เออ
ทัวร์สวรรค์ครบวงจร
อาณาจักรสวรรค์ครบวงจร
จริงแล้วก็หาไม่ได้ตามท้องถนนไม่มีบนโลกใบนี้ไม่มีใครสอนท่านี้จริงหรือไม่ ใครอยากรู้ท่าสมาธิจูนซอสต้องไปดูเอาเองในคลาสสมาธิจูนซอสอยากให้เดียเล่าเลยเนี่ยวันนี้เกิดใหม่ขอนอนอีกแล้ว
อืม เออเกิดมาอีกแล้วโอ้ยเอาเวลไปไพศาลอีกแล้วโอ้โห ต้องบอกว่าเดียมาในแบบที่ไม่ได้แบบว่าฝึกสมาธิมาก่อนเลยด้วยเออมันก็เลยแบบว่าเราอาจจะไม่ได้มีตรรกะอะไร มาเลยด้วยก็เลยแบบว่าเออแล้วมันก็ถึงเวลาของมันที่จะได้ยกระดับจริงๆเราก็เหมือนได้เห็นคุณค่าเหมือนได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมันก็เหลือจุดนี้นะที่ฉันยังไม่เคยมาลองอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยผ่านประสบการณ์ในเวอร์ชันนี้อะไรเงี้ยก็เคยทำตอนมาเรียนเริ่มเรียนสดอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าไม่เคยอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันคิดว่ามันไม่ได้สำคัญ
เห็นไหมล่ะแพงเห็นไหมทุกครั้งที่มาสดกับคุณครูก็นั่นแหละ
เออคิดว่ามันไม่ได้สำคัญ เพราะว่าคิดว่าอาจจะเป็น feel ศาสนาด้วยแล้วก็อาจจะแบบว่าเหมือนเขาอาจจะปูกันมาแต่เราอ่ะก็ไม่ได้แบบรับตรงนั้นมาแล้วก็ขี้เกียจแล้วก็เออปัดตรงนั้นไปอะไรเงี้ยเออ
คุณครูพาไปสวรรค์ตลอด แต่เป็นไงอันนี้เขาเรียกงมเข็มในมหาสมุทรนะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็แบบ
คิดดูว่ามีความเชื่อที่ไม่ใช่เยอะแยะมาก เห็นไหมล่ะ โอ้โหไม่ว่าจะต้องนั่งอย่างงู้นนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนั้นไม่เคยตรงจุดแต่ใครได้เข้าคลาสนี้มันตรงจุดตรงประเด็นแล้วคุณจะรักแบบสมาธิจูนซอสแบบว่าไม่อยากออกมันดีดานี่นาปริไม่ไหวอะนอนนะ
อืม ใช่ เออมันดีดา เออวันนี้ได้อยากจะไปสมาธิอีกอะหมายถึงว่าอยากจะแบบไปเข้าสมาธิอีกอะเออ
ชอบอะดิ
คือแต่ก่อนอะก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เป็น inspire เออมันไม่เป็น inspire ไม่สามารถดึงดูดให้เข้าไปทำได้แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขที่อาจจะแบบว่าต้องนั่งอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
โอ้แล้วเป็นไงถ้าคุณครูพิสดารไหม
เออ เออก็คือแบบ
มันหาได้ที่ไหนมันไม่มี
ก็คือ advance ไปอีกแล้วก็คือเออมันดีมากเลย
แล้วหาไม่ได้บนโลกใบนี้และประเทศไทยไม่มีจะบอกไว้ให้แล้วคุณครูพาทุกคน
เออ เออเพราะว่าคนถ้าคนได้เห็นน่ะก็จะแบบนี่คือสมาธิจริงเหรออะไรเงี้ยก็คงคือมันถ้ามันมองแบบมันมองว่าถ้าเทียบกับแบบมาตรหลักมาตรฐานอะไรเงี้ยมันคงมันไม่ใช่
ใช่ แล้วผลลัพธ์ ใช่
เออมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่นี้แม่งตรงจุดเลยนะ
แต่เรารู้จุดเนี้ยว่าเราทำไปเพื่ออะไร
แล้วทีนี้ว่าโอ้โหไปสวรรค์เลยนะ
ใช่
ลูกมึงจะเข้าใจใครอยากไปสวรรค์บนดินก็ไปลงเองสมาธิจูนซอสเรียกว่าคลาสนี้เนี่ยยกระดับ
สอนละเอียดมาก
อย่าลงอย่าลงแล้วกันเดี๋ยวไปไพศาลเพราะว่าคุณครูรู้เลยหน้าตาชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนหมด
สอนละเอียด
ใครที่เห็นความสำคัญในข้อนี้นะ เรียกว่าพาตัวเองยกชาติกำเนิดอะ
อืม
ยกจิตวิญญาณ
อืมอืมยก
ที่ยกได้จริงๆนะไม่ได้พูดเวอร์ไม่ได้มาโม้แล้วก็
ใช่เออยกไวฟ์จริง
หาไม่ได้ตามท้องถนนไม่มีบนโลกใบนี้ไม่มีใครสอนแบบนี้
อืมอืม
ฟันธงการันตี ชัวร์มาก
จริง เออโอ้ไพศาลมากเลยทุกอย่างการหายใจอะไรต่างๆแล้วก็แบบว่าเหมือนหลายหลายๆอย่างที่คนอาจจะแบบว่าเออตรงนี้คือกำหนดลมหายใจ
ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง ต้องลมหายใจเข้าออกหรือเปล่าต้องคิดอะไร
หรือ โฟกัสที่ลมหายใจแล้วแบบว่าในนั้นจะต้องเห็นเป็นอะไรสีอะไร
จะต้องคิดอะไร
เออจะต้องไปในมิติบาบาดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าแต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบตรงจุดตรงจุดเลยอะตรงจุดเพราะเรารู้ที่มาที่ไปไงเรารู้ปัญญาเรารู้ที่ใช่เลยอะเรารู้แก่นรู้ต้นตอไงว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรมันก็ทำให้คมและอันนี้มันก็มาเสริมจริงๆที่มันยกแบบเออมันยกไปด้วยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
น่าปลี่อ่ะดีดาดีดาอยากจะนั่งสมาธิจะมีคนแบบนี้ไหมเนี่ยถามจริงโอ้
ดี ดีมาก เออดีนะเออมันไม่ได้เป็นหน้าที่ในเวอร์ชันอะถ้าสมมติว่าในเวอร์ชันที่นี่ก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวพ่อแม่พาไปเรื่องสมาธิหรือเดี๋ยวคุณยายพาไปสมาธินะต้องงี้กี่วันต่อครั้งหรือกี่สัปดาห์ด้วยนี่นั่นแต่อันนี้คือมัน
ใช่
inspire อยากจะไป
แล้วถ้าโคตรฟินน่ะถ้าสบายมากแล้วได้แล้วตรงจุดด้วย
ทำไงพอเราได้ รู้แก่นอืมพอเราได้รู้แก่น
แล้ว ใช่แล้วคุณครูมีหมดเลยมีทั้งแบบจูนเร็วจูนช้าจูนใดๆก็ตามใครว่างมากพอก็มาจูนตัวเองแต่ก็คุณก็รู้อยู่แล้วเนาะรับกันมาคุณก็รู้อยู่ว่าผลประโยชน์ของการนั่งสมาธิมันเป็นยังไง นี่แทบไม่ต้องพูดอะแต่ว่า
อืม อืม
คุณครูอยากให้คุณนั่งได้จริงๆ เพราะว่านี่ก็คือประสบการณ์ทั้งชีวิตคุณครูเลยนะ
อืม
ซึ่งมันตกผลึกแบบมันละเอียดขนาดนั้นนะว่าต้องนั่งองศาไหนแบบไหน
อืมเพราะจริงๆแม่ก็เคยผ่านจุดที่ไม่ได้ใช่มาด้วยไงแล้วก็แม่ก็คือแบบว่าปรับ
ใช่
แล้วก็จนแบบโอ้โหจนเจออะจุดจูนซอสจริงๆอะ
ใช่ รู้หมดเลยว่าอันไหนนั่งแล้วหลับอันไหนตื้อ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 เข้าใจเปล่าแพงมาก
เอ้ยนี่ไงสมาธิจูนซอสก็คือจุดที่ได้จูนซอสจริงๆ จุดที่ได้ถึงซอสจริงๆอันเนี้ย
สวรรค์นะสวรรค์
เออนั่งให้ถึงซอสอะเพราะว่า
อย่าลงแล้วกันไพศาล
เออนั่งให้ถึงซอสจริงเพราะว่าบางคนอาจจะแบบโหฉันก็จูนปัญญานู่นนี่นั่นแต่แบบนั่งสมาธิเป็นอีก feel หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปบินก็บินไม่ได้แบบ
และอันนี้งมเข็มในมหาสมุทรนะ
เออ
ต้องพูดว่ามีเป็นล้านล้านวิธีบนโลกใบนี้ที่พูดเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ
โอ้ search เถอะอืม
แล้วนี่เป็นเหตุผลที่หลายคนนั่งไม่ได้แล้วก็มันก้ำกลืนฝืนทน
อืม
แล้วก็ไม่สนุกแล้วก็ไม่ตรงจุดแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องคิดอะไรแล้วกลัวผีอีกบางทีแล้วบางทีก็นั่งหลังขดหลังแข็งบางที
อืม อืม
ตะคริวกินเหน็บกิน
เออ
แล้วก็โอ้โหดู
ต้องบอกว่าไม่ใช่นั่งเป็นหน้าที่อ่ะพอได้รู้แท้แล้วอ่ะ
ใช่แล้วคุณครูไม่ได้เอาตำรามาอ่านนะจะบอกไว้ให้
เออไม่มีตำรา
นี่ประสบการณ์จริงไพศาลมาก
จะบอกว่าไม่ได้เป็นหน้าที่แล้วอะพอสุดท้ายพอเรารู้ต้นตอจริงๆอะว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรแล้วเรารู้แก่นจริงๆที่ใช่แล้วเรา
ที่ตรง
ได้วิธี เวิร์กช็อปกับตัวเองกับร่างกายกับการได้ทำจริงๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
โล่งเลยนะตอนนี้หัวยังโล่งอยู่นะ
มันดีดา มันดีดาแล้วมันก็แบบว่ามัน inspire มันดีดาที่อยากจะเข้าไปจูนอ่ะเข้าไปสมาธิเพื่อจูนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ Amazing เนาะ
ชอบเลยติดใจเห็นไหมติดใจ
เพราะว่า เดียไม่อาจจะเป็น Data ที่ไม่ได้แบบสมาธิมาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนมันนั่งมันไม่ชอบไงเพราะว่านั่งไม่ได้ไงพออันนี้แล้วติดใจเลย
หุยอย่างนี้คนที่แบบเคยนั่งสมาธิกันมาทั้งหลายเนี่ยก็ควรต้องมาลงเลย
ใช่
อันเนี้ยบอกเลย
จะได้รู้ว่าไหนมันใช่จริงๆ
จะได้เห็นความแตกต่างเพราะว่าของเดียไม่ได้มีความแตกต่างในเวอร์ชันแต่ว่ามันก็แตกต่างในเวอร์ชันที่แบบไม่ได้สมาธิมาเลยแล้วกันแต่ว่าอันนี้ถ้าแบบคนที่แบบเป็นคนที่แบบสมาธิอยู่แล้วฝึกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาให้มันตรงจุดจริงๆ มันยกจริงๆแล้วมันก็เป็นความรักไพศาลได้จริงโอ้โหนั่งสมาธิเราได้ความรักไพศาลอ่ะคืออะไรอ่ะ
แล้วได้ผลลัพธ์เลย ใช่ ใช่
คี
ใช่
ไม่ไหวอ่ะ มันได้แบบ
ได้พบตัวเองนะจะบอกไว้ให้จะได้เจอตัวเองอย่างแท้จริงแล้วได้
จุดนั้นจริงๆอ่ะ
คือผลประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ต้องนับอ่ะเพราะว่าคุณได้ทุกอย่างอ่ะ
จริง เฮ้ยเรา
เหมือนครูแจกธุรกิจฟรีในคลาสนี้เลยต้องพูดคำนี้แจกหน้าตาชีวิตใหม่ฟรีแจกเพื่อนใหม่ฟรีแจกคนที่เขาเรียกว่ายกระดับจิต
เออ เออ
โอ้ยคลาสนี้ถูกมากถู
เคลียร์ชาติภพเคลียร์ชาติภพ
กไปไพศาล
เคลียร์ชาติภพไปแล้ว
วันนี้ให้โปรเลยวันสุดท้าย 33,333 ครั้งหน้า 50,000 อัพชัวร์ 1,000,000% เพราะว่านี้ยังเริ่มสอนอยู่นะเป็น2 day ที่แพงมากจุกมากแล้วก็ ให้นั่งให้ดูกันเลยแล้วก็รู้เลยว่าตรงไหนต้องปรับ
วิเคราะห์อ่ะ
วิเคราะห์เลยวิเคราะห์เลยจี้เลยที่หลายคนที่นั่งกันไม่ได้อย่างแท้จริงแล้วก็ไม่ตรงจุดอย่างแท้จริงแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ได้สวรรค์บนดินอย่างแท้จริงนี่คือได้ตั้งแต่หลังนั่งเลย
วิเคราะห์เลย ได้จริงๆได้
ได้ทันทีเลย
physical ที่มัน up level อีกนะมันรู้สึกว่าสดชื่นอ่ะทุกคนนั่งสมาธิเรารู้สึกสดชื่นอ่ะ
แล้วตาเปลี่ยนหมดสายตาเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างใหม่หมดเลย
แล้วก็ เออ เออ
นั่งเสร็จแล้วยิ้มพิมพ์รักอ้าวดูคิดว่าเป็นไง
เออยิ้มยิ้มละ เออ
แล้วพอหลายคนนั่งไม่ได้ แบบนี้นะ
อืมอืม
ปิติสุขก็ไม่ได้ยิ้มก็ไม่ได้ร้องไห้อีกต่างหาก
อาจจะสงบแต่ไม่กล้ายิ้มแล้วก็พริมอะไรอย่างเงี้ยปีติเหมือนเขาอาจจะได้สงบข้างในแต่ว่าเหมือนแบบว่าไม่ได้เบิกบาน
ไม่ตรงใช่ไม่ได้เบิกบานไม่ตรงจุด
เออ อืม
โอ้ยแพงอยากรู้ว่าตรงจุดยังไงก็ไปฟังกันเอง
มันก็จะไม่อั้นอันเนี้ยมันไม่อั้นพลังงานเลยอะมันโฟลว์แล้วมันก็แล้วพอมันนั่งไปใช่ไหมแล้วโอ้โหเนี่ยมันจะลิ้มรสวิธีลิ้มรสสวรรค์ไพศาล
ใช่ ใช่ใช่ สวรรค์ จริง
เออ
จริง แจกสวรรค์ทั้งแผ่นดิน
เออ ฟินมากเลยอ่ะ ฟินมากเลยรู้สึกตอนนี้สดชื่นหน้ามากเลยอะแม่ว่าแบบว่าหน้ามันรู้สึกแบบโอ้สดชื่นรู้สึก
เปล่งปลั่งเลยนะ
เออ
ตาเปลี่ยนเลย
รู้สึกหน้า สดชื่นมากเลย
ทุกอย่าง มันออดอมันดีดานั่นดู
เออ
นี่แหละตรงจุดเลยเห็นไหมล่ะ
เออ
นั่งยังไงให้ได้ความเบิกบาน
โหยแล้วแม่ก็สอนแบบว่าลึกเลยลึกละเอียดมากเลยแต่ละขั้นตรงขั้นตอนด้วยแบบว่าอันนี้คือวิธีเลยนะวิธีได้ผลเลยแล้วก็แบบว่าทำได้เลย
แล้วทำได้เลยนะเนี่ย เห็นไหมคนทั่วไปที่เขาไม่เคยนั่งสมาธิเลยคุณครูบอกวิธีมันง่ายมากเลยแล้วก็ทุกคนก็ไปทำได้เลยแล้วก็ได้ผลจริงๆแล้วก็เขาเรียกว่ายกไว้จริงๆ
ทำได้เลย อืม อืม จริง ทำได้เลย
เกิดใหม่เลยเนาะ
เออจริงโห
ไพศาล ทิ้งท้ายเด้อ
ควินอะ โหดีมากทุกคนไปแบบ
คิดดูว่าถ้าไม่ได้ลงคันนี้
โอ้โห
ลู
เออ
กทั้งชาติ
คือต้องแบบ
ทั้งชีวิตไม่รู้งมตรงไหนเจอ
เออ เออ รัก
ไม่รู้หาได้ที่ไหนแบบนี้ถามจริง
รักซ้อนมากเลยส่งมาเรียน
ลูก แล้วต่างประเทศก็ไม่มีแบบนี้นี่หนึ่งเดียวในโลก
เออ
จริง
เพราะว่าฝรั่งยังถามแม่เลย
ใช่ฝรั่งยังมาเรียนกับคุณครูเลยลูก
เออ เออ
ฝรั่งยังเอาวิธีการของคุณครูไปใช้เลย
อืม
มา
เออไพศาลอะฟินมากเลย
เอ้าทิ้งท้ายด้วยดังทิ้งท้าย
เออควิน ในทิ้งท้ายด้วยความควิน
<laughs> ก็น่าปีให้ดูนะ
<laughs> เออ ก็คือเป็น inspire ในการอยากจะมานั่งอะสมาธิละกันแล้วไม่ได้เป็น feel หน้าที่ที่ต้องมาทำอะแต่มันแบบว่าข้างในมันอยากทำเอง
ใช่
เอออยากทำเองแล้วมันก็รู้ที่มาที่ไปอย่างกระจ่างแล้วก็มีวิธีที่ใช่แล้วก็ผ่านการตกผลึกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างก็ได้
เห็นไหมล่ะ
flow จริงๆแล้วได้
ไม่ต้องไปงมเองนะ
อืม
นั่นคืองมมาหลายปีนะจะบอกว่าให้เป็นสิบสิบปีอะนึกออกไหมแต่เนี่ยเอาที่ตรงจุดแล้วแก่นแน่นจริงๆแล้วก็ได้ผลเลยแล้วก็ทำได้เลยทางลัดอย่างแท้จริงเขาเรียกว่าทางด่วนขึ้นสวรรค์เลยเนาะ
จริง ใช่ จริง
ทางด่วนขึ้นสวรรค์แล้วประเด็นก็คือไม่ใช่อะไร
อ่ะพี่ทิพย์มาแล้ว
อยากจะนั่งอีกไหนทิพย์อยากคุยอะไรเปล่า
พี่ทิพย์มาแชร์ป่ะ
แพงปะล่ะ
ไม่
เอา
เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะกลับแล้ว
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะทิ้งท้ายก่อน ชอบปะ
เออ
ควีนไหม
ห้องน้ำแหละ
ห้องน้ำนะดาก่อย <laughs> นั่นแหละเนาะ
ควิน
เป็นความดักไง
เออ จริงโอ้ดูสิทุกคนมาเก็บเนาะมาเก็บให้ตัวเองเนาะ
มาเก็บดอกไม้หอมหวานนะ
เออมาเก็บ
พาตัวเองไปขึ้นสวรรค์นะต้องรักตัวเองมากพอนะแล้วก็สิ่งที่คุณครูพูดไม่เวอร์เลยจะบอกไว้ให้ว่าคือมิติแดนไพศาล
ดอกไม้ เออ จริง มัน ใช่มันต้องมาสัมผัสเอง
ไม่ใช่ว่าทุกคนได้เรียนรู้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ฟังไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รู้ศาสตร์นี้เพราะว่าศาสตร์นี้งมเข็มในมหาสมุทร
แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทำด้วยนะก็ต้องมีเวลาว่างให้กับเรื่องนี้จริงนะคนที่มาเรียนสมาธิก็จะต้องว่างในการจูนเพราะตรงนี้คือแก่นที่สุดเออ
ใช่ เพราะว่า ใช่ต้องเห็นความสำคัญ เพราะครูจะบอกว่าของครูโคตรง่ายเลยแล้วเอาไปใช้ได้เลยทันทีเลยใช้ได้ทุกวินาทีแล้วประเด็นก็คือทุกวันก็คือชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่จะสมาธิจูนซอสให้ตรงจุดให้ใช่จริงๆก็นั่งผิดแบบนั้นอยู่ล่ำไปเหมือนติดกระดุมแบบนั้นก็ติดกระดุมแบบนั้นอยู่ไปทั้งชาติอะลูกเข้าใจป่ะผิดเม็ดมันก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆแล้วไม่ตรงบางทีก็ถอดใจไปก่อนบางทีก็
อืมเก็ต อืม
นั่งแล้วโกรธก็มีมาล่ะนั่งสมาธิแล้วโกรธขึ้นมา
อืม แล้วนั่งแล้วก็คิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฟุ้งซ่านไปอีกแทนที่จะได้สงบใจก็ push against ไปอีกอะไรเงี้ยก็ได้ไปเจอแก่นตัวเองซะเนาะทุกคนดีกว่าไปงมเองแล้วก็ดีกว่าทำแล้วก็
ใช่โอ้ ย ใช่แล้วใช่แล้ว อืม
push against แล้ว
อืม
ให้ผลตีกลับแบบนั้นก็เข้าเนื้ออีกไม่รู้ตัวนะ
อืม
อืมดูเหมือนจะแบบรู้สึกดีที่ทำหรือว่าเออบางคนก็คือทำเพื่อแบบได้บุญอะไรต่างๆก็ไปฟังเองในคลาสดีกว่ามันจะได้ลึก
อืม
อืม ไงพี่ทิพย์
ควีนไหม
ก็
เห็นหน้าคุณครู
หายใจ
หายใจก็โล่งขึ้น
โล่งขึ้นไหม อืม
คือข้อสำคัญการนั่งเนี่ยการจัดท่าทางอ่ะสำคัญ
แพงแล้วแจกแพง
อืม
ความตรงหรือว่าความถ้ามันเอียงมันไม่ได้
ใช่
องศา
องศาที่เหมาะสมไม่ได้ผ่อนคลายที่แท้จริง
ถูกต้อง
มันก็ไม่โล่ง
อืมบางทีมัน
ถ้าเราขยับจนโล่งแล้วก็ท่านั้นก็คือท่าที่ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โห
แพงแต่อยากจะรู้ว่านั่งยังไงไปดูกันเอาเอง
เอ อ เออจริง
<laughs> จริงหรือไม่ หาได้ไหมท่านี้ไม่มีนะบน
จริงจะเดา
ไม่ไม่
โลกใบนี้
จะเดามันก็เดาไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันไม่
<laughs> มีใครสอนไหม มันไม่มี
มันกลัวจะมันแบบมันอืม
ใครจะเดาว่าคุณครูนั่งท่าไหนมึงก็เดาไม่ถูกอะคุณครูบอกตรงๆไม่มีเขา
เออ เออ แล้วลูกก็ได้ค้นพบท่าของตัวเองด้วยนะโอ้โห
ไม่มี ใช่แล้วล่ะก็ไป adapt เป็นของตัวเอง
อะไรท่า
เออ จริง
วันนี้ก็มาด้วยดักฟินไหม
ฟินมา
จ้า
happy มีความสุขเปล่า
ก happy มากเลย
ของแบบนี้ก็ต้องไปเขาเรียกว่าลิ้มรสได้ด้วยตัวเอง
ดีใจที่ได้มารู้นะพี่ทิพย์เนาะ
จ้ะ
ขอให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญเนาะก็อย่างที่คุณครูบอกว่านี่แหละ คราวนี้พาไปไพศาลจริงๆเราก็จะได้รู้เลยว่า หน้าตาชีวิตเปลี่ยนหมดแล้วก็ความเขาเรียกว่า ความสวรรค์บนดินนะที่ทุกคนจะได้สัมผัสจริงๆนะเพราะว่านี่ก็คือประสบการณ์ชีวิตของครูนะแล้วก็การที่ชีวิตมาได้เร็วเนี่ยแล้วก็สำเร็จตั้งแต่อายุน้อยเนี่ยมาจากเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นคุณครูบอกทางลัดแล้วก็ของแพงแล้วก็หาไม่ได้บนโลกใบนี้แล้วก็คุณ จะต้องจากอ่ะเพราะว่ามันไม่มีใครสอนแบบนี้เข้าใจปะไม่มีแน่ๆท่านุ้งท่านี้ท่านั้นหรือว่านั่งตรงหลังแข็งหลังเก่งไม่มี
อืม อืมแต่บอกไว้ก่อนว่าพอเข้ามาในคลาสก็คือปล่อยใจโล่งๆมาเพื่อรับเลยนะเพื่อเปิดรับเลยนะเออทิ้งของเก่าด้วยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วต้องทิ้งของเก่านะ ถ้าไม่ทิ้งของเก่าของใหม่ก็เข้าไม่ได้ความง่ายก็เข้าไม่ได้
เออ ใช่แล้วก็จูนซอสไม่เจอ
จูนท้อมาเจอ
จูนไม่ถึงอ่ะเออ
ใช่ใช่ต้องฝึกต้องค่อยๆฝึกพยายามเขาเรียกว่าพยายามพาตัวเองไปเจริญเห็นไหมมีความพยายามเดียวก็คือพยายามไป
อืม อืมไปเจริญ
พาตัวเองไปเจริญเย้
อืม
บอกเมื่อเอง
จริงแล้วถ้าทำสิ่งที่ใช่กันเนาะ priority อ่ะ
ใช่ใช่วันนี้ก็ให้โปรวันสุดท้ายเลยครั้งหน้าก็
อืม
50,000 up เลยเพราะรู้ว่าคลาสนี้ใครได้รู้น้อยคนมากบนโลกใบนี้เขาเรียกว่า leading edge อย่างแท้จริงก็คือผู้ที่ก้าวล้ำก้าวโลกไปข้างหน้าเพราะที่เราทำกันเนี้ยแม่งล้ำยุคจริงๆอับราฮัมฮิกก็ไม่มีสอนนะ เข้าใจเปล่าที่คุณครูสอนคุณเนี่ยคือประสบการณ์ตรง <laughs> มีที่ไหนเราท่านี้เข้าใจเปล่านะวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วก็รักทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
อืม
<laughs> happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกันมีที่งดงามแล้วก็เราได้ทำตำนานกันในวันนี้ก็ครูว่าเป็นเกียรติในชีวิตมากแล้วก็ดีใจมากแล้วถึงเวลาที่ทุกคนได้ยกระดับอย่างแท้จริงแล้วก็รู้เลยว่า ใครที่ได้เข้ามาในฟังในคลาสนั้น จูนไปไพศาล นะ
จริงจริง
เย้
จริงโอ เดี๋ยวคน
เย้
แบบคนมารู้แบบอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่าต้องแบบต้องอึ้งอ่ะต้องอึ้งว่า
ใช่
ฮะ
ขนาดยังไม่เข้าแทร็กขนาดคุณครูยังไม่ได้สอนให้จูนแค่ท่าคุณครูท่าจูนซอสก็ฟินแล้วจริงหรือไม่
อืมจริงแค่ยังไม่ได้เข้าไปหลับตาเออ
แค่ได้ท่านั้นเนี่ย <laughs> ก็ฟินแล้วมาเป็นท่าที่เรา
เออ
สบายที่สุดแล้วแล้วก็ไม่มีใครทำท่านี้จะบอกให้เอ
เออ เออ๊ แล้วก็ไม่นอนด้วยนะไม่หลับด้วยเออไม่หลับด้วยนะไม่หลับไม่ได้เพื่อแบบโอ้โหแล้วเผลอหลับด้วยนะไม่มีนะ
ปรบมือให้เต็ง ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออไปที่ตรงจุดเลย
ดีใจกับทุกคน ใช่แล้วใช่แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวถึงเวลายังไงทุกคนก็ต้องมาที่จุดนี้อยู่ดีนะเพราะว่าท่านี้ก็ปัจเจกนะเขาเรียกว่าท่าใครท่ามันแล้วก็ไม่มีใครสอนแบบนี้
อืม
จริงแล้วก็คุณ ของแบบนี้มันเป็นของลับ <laughs> จริงวะของลับ
อืมของลับของความลับนางฟ้า
ความลับสวรรค์น่ะความลับอ่ะมันไม่มีใครบอกอ่ะใครจะบอกลึกแบบนี้ไม่มีดู
เออ เออ อืมอืม
เข้าใจเปล่าเพราะว่ามันพิสดาร
อืม อืม
ท่าพิสดารของมุงครูแต่ว่าถึงไงเข้าใจป่ะแต่ว่าไปสวรรค์ถึงไงแล้วก็ โล่งไปเลยเห็นไหมปลอดโปร่งโล่งสบายเลยฟินไปเลยเห็นไหมล่ะสมหน้า ชอบมั้ย
ชอบที่สุด
หน้าปริหน้าปริ
นักวิ
หน้าปริอ่ะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็นั่นแหละใครอยากจะไปลงคลาสเต็มวันนี้ให้โปรใช้ 33,333 ครั้งหน้า 50,000 อัพนะแล้วก็ใครจะลงบทย่อยวันนี้ 5,555 นะบทย่อยจะลงเมื่อสอนครบเสร็จแล้วแล้วก็ รอบสดใครจะมาวันนี้ 69,990
เก้า
ภายในเที่ยงคืนวันนี้ก็รักทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนไปสมาธิจูนซอสแล้วก็จูนซอสกันให้ได้อย่างแท้จริงนะจ๊ะ
เย่
รักทุกคน
เย
ลา
ให้ฐาน
จุ๊บจุ๊บ
้